นี่จ้ะพี่น้องของที่พาไปเอามามื้อนี้เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลยจ้ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ทักทายจากเมืองฟินแลนด์กับpiipachannel คือเก่าเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้วันที่ 20 ค่ะ เดือนสิงหาคม 2563 เนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้เวลาบ่ายโมง 40เนาะจ้ะ พากะสิ พาพี่น้องไปเอา พัสดุเนาะจ้ะเนาะพอดีพาสั่งขนมจีนแห้งมาจากพี่คนไทยคนหนึ่งเนาะจ้ะเนาะที่เพิ่นอาศัยอยู่ในอันฟินแลนด์นี่แหละจ้ะพาต้องไปเอาอยู่ไปรษณีย์เนาะจ้ะเนาะขับรถไปประมาณ5กิโลจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปกันเลยจ้ะ พร้อมแล้วจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยเนาะจ้ะเนาะ
ไกลไกล สำหรับพาเนาะพี่น้องเนาะ
มาฮอด โพสตีแล้วเนาะไปรษณีย์แล้วพาก็ได้เอาไปรษณีย์มาเรียบร้อยแล้วจ้ะนี่ เดี๋ยวเฮาก็สิกลับบ้านกันแล้วไปฮอดบ้านแล้วเฮาไปเปิดเบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะว่า ขนมจีนแห้งที่พาสั่งมาน่ะมันหน้าตาจั่งใดเนาะจ้ะเนาะแล้วมันก็ราคาจักบาทเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวพาสิรีวิวให้เบิ่งเนาะจ้ะ ก็ โอเคอยู่จ้ะพี่น้องมันก็ราคาถูกนะสำหรับพาเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องของที่พาไปเอามามื้อนี้เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันเลยจ้ะ เดี๋ยวเฮามาแกะนะจ๊ะเนาะเฮามาแกะ เบิ่งพร้อมกันเลยจ้ะ อุ้ย นี่ ว้าวสีสันสดใสมากนี่มีแถมให้อีกดู นี่จ้ะเป็นของแถมเพิ่นบอกเนาะเพิ่นแถมให้ขนมจีน นี่หยังนี่ ขนมจีนซาวข้าวปุ้นซาวมาให้นำเนาะจ้ะพี่น้องอู้ยดูว่าน่ารักสุดๆเลยจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ นี่จ้ะพี่น้องนี่คือขนมจีนแห้งเนาะจ้ะเนาะที่พาสั่งมาจากพี่คนไทยคนหนึ่งที่เพิ่นขายอยู่ในฟินแลนด์เนาะจ้ะเนาะ กะ มันมี สีฟ้านี่สีฟ้านี่มาจากอัญชันเด้อจ้ะพี่น้องเห็นบ่จ้ะนี่มันเป็นสีจากธรรมชาติเนาะจ้ะสีเหลืองนี่มาจาก
ส่วนเนาะ
ฟักทองเด้อจ้ะพี่น้อง นี่เนาะจ้ะ สีเหลืองมาจากฟักทอง แล้วก็ถ้าสีชมพูมาจากแตงโมนะจ๊ะเนาะสีส้มมาจากแครอทนะจ๊ะสีเขียวก็มาจากใบเตยแล้วก็สีม่วงอีกอันนึงมาจากอัญชันบวกมะนาวนะจ๊ะเนาะ <coughs> อันนี้มันก็เป็นสีธรรมชาตินะจ๊ะเนาะสีขาว บ่ได้ผสมสารอาหารอันนี้กับฟักทองคือกันจ้ะพี่น้องนี่ราคาที่พาสั่งมาเนาะจ้ะห่อละ3ยูโรเนาะจ้ะพี่น้อง3ห่อ9ยูโร4ห่อกับ12ยูโรบวกค่าส่งอีก5ยูโร90เซนต์ก็ตีไป6ยูโรเนาะจ้ะพี่น้องทั้งเบิดกะประมาณ18ยูโรเนาะจ้ะพี่น้อง นั่นราคาที่พาสั่งมาเนาะเพิ่นกะแถม อันนั้นมาให้เนาะจ้ะเนาะปุ้นซาวละว่าเนาะจ้ะพี่น้องข้าวปุ้นซาวสาวภูไทยละว่าเนาะ
ข้าวแถม
นี่แหละค่ะพากันเลยสิลองเฮ็ดอันนี้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดข้าวปุ้นซาวกินเบิ่งเนาะจ้ะมื้อนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เอาออกจากซองมาเนาะจ้ะพี่น้องมันก็สิมีขนมจีน เครื่องปรุงเนาะแถมมาในซองเนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็ เนี่ยค่ะน้ำตาลกับพริกผงเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องเดี๋ยวพากะสิ ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะจ้ะ
สำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะภาก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะมาพ้อกันคลิปหน้าจ้าถ้ามักคลิปภาก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ภาแหน่เด้อจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย